อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
อีกครั้งกับความสำเร็จของลิโอเนล เมสซี่ ย้อนกลับไปผลงานในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ของชายวัย สามสิบห้า ปี ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเอามากๆ ไม่ว่าจะในสีเสื้อของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงหรือกับทัพฟ้าขาวทีมชาติอาร์เจนตินา ที่ผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งล่าสุดได้อย่างยิ่งใหญ่ สมกับการรอคอยมาตลอดในเส้นทางลูกหนัง และเขาคือฟันเฟืองสำคัญสำหรับความสำเร็จในครั้งนี้ โทรฟี่แชมป์ฟุตบอลโลกเปรียบเสมือนจุดหมายและเป้าหมายใหญ่สุดของนักฟุตบอล ซึ่งกับนักเตะที่ผ่านมาแล้วทุกรสชาติ ผ่านการคว้าแชมป์มาหมดแล้วในทุกรายการที่ลงสนาม เหลือเพียงแค่ถ้วยทองคำใบนั้น ที่ยังไม่สามารถเอื้อมมือไปคว้ามาครองได้ จนกระทั่งทุกความพยายามครั้งสุดท้าย ในการฝ่าฟันเพื่อจบสิ้นทุกอย่างให้สมบูรณ์ที่สุด ครั้งหนึ่งเมสซี่เคยเฉียดเข้าใกล้โทรฟี่ฟุตบอลโลกมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบสี่ เมื่ออาร์เจนตินากลุยทางไปถึงรอบชิงชนะเลิศชนิดที่ว่าก่อนหน้าเกมสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์ที่มีผลงานที่ยอดเยี่ยมไม่สะดุดพ่ายให้กับใคร จนกระทั่งถึงวันตัดสินแชมป์ที่พลาดท่าไปแบบน่าเสียดาย ในวันนั้นเจ้าตัวเพิ่งมีอายุเพียง ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้น และเป็นหนึ่งในช่วงวัยที่ผลงานกำลังเข้าขั้นพีคสุด ซีซั่นก่อนลุยฟุตบอลโลกจัดการสอยประตูในสีเสื้อบาร์เซโลนาไปมากถึง สี่สิบห้า เม็ดจากการลงสนาม ห้าสิบสี่ นัด พร้อมปิดฉากด้วยการคว้าแชมป์ทั้งลาลิก้าสเปนและโคปาเดลเรย์ เรียกได้ว่ากำลังมั่นใจเอ่อล้นแบบสุดๆทว่าท้ายที่สุดบทสรุปของทุกอย่างกลายเป็นภาพที่โด่งดังไปทั่วโลก เมื่อเมสซี่ทำได้เพียงเดินผ่านโทรฟี่ทองอร่ามด้วยความพ่ายแพ้ จากวันนั้นเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่ฝังใจมากกว่าเดิม พร้อมตั้งกำแพงไว้ว่าถ้าสักวันยังคงสวมสตั๊ดใส่หวดลูกหนัง จะคว้าแชมป์ใบนั้นมาครองให้ได้ วันเวลาผ่านไป จากฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่ต้องจอดป้ายเพียงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ความหวังลดลงไปเรื่อยๆ ตามหน้าปฏิทินที่แปรเปลี่ยน จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสอง เจ้าตัวประกาศไว้ก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่ม ว่านี่จะเป็นการลงเล่นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้าย เหมือนลั่นวาจาว่าถ้าครั้งนี้ไม่ได้มาครอง คงจะต้องยอมแพ้ต่อโชคชะตาและยอมรับต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าแล้วเหล่าเพื่อนๆในทีมเหมือนได้พลังวิเศษ บวกกับความมุ่งมั่นแบบทะลุปอดของเมสซี่ ทำให้ทุกอย่างมันออกมาสมบูรณ์แบบ ภาพสุดท้ายในการเห็นเขาชูถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลก จะกลายเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ลูกหนังโลกไปตลอดกาล และแน่นอนหลังค่ำคืนวันนั้นเหมือนเป็นตัวตัดสินแล้วว่าความสำเร็จส่วนบุคคล จะหลั่งไหลคลั่งไคล้มาสู่ลิโอเนล เมสซี่แบบไม่ขาดสาย เพราะแชมป์ฟุตบอลโลกในชนิดที่เขาคือทุกอย่างในทีมมันคือคำตอบที่รองรับทุกเหตุผลได้มากพอ ในข้อแม้ที่ว่าต้องตัดอคติทั้งหมดออกไปให้ได้การคว้ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมครั้งล่าสุดตอกย้ำอีกครั้ง ว่ามันคือโทฟี่ความสำเร็จที่คู่ควรกับชายวัย สามสิบห้า ปีเป็นอย่างมาก ทั้งเรื่องผลงานในสนามความสำเร็จความเหมาะสมไม่มีข้อโต้แย้งใดๆที่สามารถเกิดขึ้นได้ ส่วนในงานประกาศรางวัลเมสซี่ยอมรับเลยว่าถ้ามีเขาเพียงคนเดียวความสำเร็จก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ทุกคนในทีมมีส่วนสำคัญเท่ากันหมด และเขาคือคนที่โชคดีคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในการคว้าแชมป์โลกมาครอง มันวิเศษมากเป็นปีที่ยิ่งใหญ่และเป็นเกียรติที่ได้รับรางวัลนี้ ถ้าไม่มีเพื่อนร่วมทีมผมคงไม่มาอยู่ที่นี่ ผมทำตามความฝันที่หวังไว้มานานได้สำเร็จมีคนไม่กี่คนเท่านั้นที่ทำได้ และผมโชคดีที่ได้ทำแบบนั้น มันเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดที่เกิดขึ้นกับผมในอาชีพ โฟกัสจากนี้คงอยู่ที่สโมสรแบบเพียวๆในการไล่ล่าความสำเร็จต่างๆมาประดับตัวเอง ซึ่งแน่นอนเรื่องความกระหายยังเอ่อล้นเต็มเปี่ยมในตัวของเขา ส่วนในนามทีมชาติเราไม่รู้ว่าอนาคตของเมสซี่จะเป็นอย่างไรจะหันหลังให้กับทีมชาติเมื่อไหร่ แต่สิ่งที่เขาทำไว้มันควรต่อการพูดถึงไปอีกนานแสนนาน ในฐานะนักฟุตบอลที่ดีที่สุดตลอดกาลของประเทศ และสามารถพูดได้เต็มปากว่า เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยรู้จักมา